สวัสดีค่ะพบกับช่องธนพร อุ่ยพาข้าว วันนี้มาทาน ยำเล็บมือนางจ้าทุกคนนี่เผ็ดๆเลยจ้าเยี่ยมยำเล็บมือนางจ้าพี่น้องมาเด้อจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้าพี่น้อง วันนี้ก็มีผักสลัดนะคะมีถั่วมีหมากเงี้ยวมี กะหล่ำนะคะทุกคนมาผักสลัดเต็มถาดจ้ายกสวนมาเลยจ้า มาแซ่บๆน้ำกันจ้าพี่น้อง ก่อนจะไปทานก็ฝากพ่อแม่พี่น้องยุโรปเอเชียอีสานบ้านเรานะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วยนะคะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปจ้า มาจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณป้าคุณอาคุณลุงคุณพี่คุณทุกท่านนะคะทุกท่านทุกคนจ้าขอบคุณมากๆจ้าที่เข้ามารับชมเนาะ มาจ้ามาแซ่บๆน้ำกันจ้าพี่น้อง ยำเล็บมือนางจ้าใส่ใส่เห็ดจ้าทุกคนใส่เห็ด ใส่เห็ด เห็ดขาวเห็ดหิมะจ้ะ เห็ดหิมะขาวนะคะทุกคนแล้วก็ใส่หอมแดงจ้ะทุกคนมาแซ่บๆน้ำกันนี่ ใช้ช้อนนะซด อืม แซ่บมาก แซ่บมาก แซ่บ ทำเองกินเอง อืม เลือดแห้งไปแล้ว อืม เล็บมือนาง ชิ้นใหญ่ๆ มาจ้ะ ทำยังไงจังแซ่บนะ อืม เลิศมาก กรุบกรุบ เล็บมือนางกรุบกรุบ อืม เลิศมาก อืมเผ็ดด้วยพี่น้อง พริก อันนี้ทำเผ็ดๆเลย ยำเล็บมือนาง ใส่เห็ด ทุกคน เลิศมาก อืม แซ่บ ชิ้นใหญ่ๆเล็บมือนางพี่น้อง ชิ้นโตๆมา อืม อืม เลิศมากคน ลอง จะห่อ ลองยำเล็บมือนาง ลอง คำใหญ่ อืม เลิศมากทุกคน Eat often. รสเหมือนกัน น้องจ๋า อืม แซ่บพร้อมกัน ได้อะไรทานคะทุกคน ซดน้ำยำ ซดน้ำยำก่อน อร่อยมาก ผักเยอะ เน้นผัก เน้นผักค่ะทุกคน ยกสวนมาเลย นะ ชิ้นใหญ่ๆ อืม มีคำใหญ่ๆมันจังแซ่บ อืม สุดๆจ้ะทุกคน ทำเองอร่อยเองจ้ะ <laughs> มีเป่าน้ำพี่น้อง เป่าให้หยัง เลิศมาก มะเขือเทศ มะเขือเทศราชินี อืม เลิศมากพี่น้อง จับแห้ง อืม สุดยอด เน้นผัก ผักยกสวนยกสวน อืม บ่ได้ฮ้อนจ้ะพี่น้อง จักเป่าเฮ็ดหยัง <laughs> เพราะมันกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ ว่ามันซดน้ำก๋วยเตี๋ยว ลืม ลืมข้าว ว่ามันซดน้ำก๋วยเตี๋ยวลืมข้าว เป่าน้ำพี่น้อง มาเด้อจ้ะแซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆเนาะมันจั่งแซ่บเนาะ คำน้อยๆโอ้ยคันมีหมู่กินนี่แฮ่งแซ่บเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ส้มตำยำอิหยังซี้เนาะ มาจ้ะคำใหญ่ๆนำกัน อืม รสมาก ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะคะ ทานไม่สุภาพขอโทษขออภัยนะคะ วันนี้ เดี๋ยวทานต่อนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย